มือนเป็นเรื่องเล่าของคนคนหนึ่งอะที่เขาเป็นหมอแล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงแล้วคนที่แปลก็คือคุณโจมนธนีเนี่ย
อืม อืม อืม
ตอนที่เขาไปเจอเล่มเนี้ย
พี่โจพี่โจ
เขาไปลอนดอนแล้วก็เขาก็ไปเจอคนคนหนึ่งที่เขารู้สึกคุ้น
อืม อืม
แล้วเขาถามกันว่าแล้วเราจะได้เจอกันอีกไหมแล้วเขาไม่ได้เจอกันอีกเลยซึ่งพอเขามาแปลเล่มเนี้ยแล้วมันก็เหมือนแบบเราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมันเป็นเรื่องจริงใช่ไหมตอนแรกผมนึกว่าเป็นนิยายเนาะ
เป็นเรื่องจริง
แล้วก็มาเล่าเพราะว่ามันเคยทำเป็นอย่างที่ผมบอกทำเป็นภาพยนตร์มาไง
เพราะมันเป็นเรื่องที่แบบคนกรี๊ดมากพออ่านเพราะเราตอนเด็กๆเราอ่านเราก็แบบ
อืม
โอ้แบบ
Only Love is Real เราจะข้ามเวลามาพบกันก็พี่โจมนธนีตันติสุขเขาเป็นคนแปลแล้วก็คุณไบรอันแอลเวสนะ
ใช่ ใช่ เขา เขาพิมพ์มา20กว่าครั้งแล้วอะ
อืมอืม
ในหลักทิเบตเขาก็มีนะแต่เป็นนิทานตำนานอะไรสักอย่างเป็นคำสอนของศาสนาเขาว่าประมาณว่าคนที่เรากำลัง จะกินหรือปลาตัวนั้นอะเคยเป็นพ่อเรามาก่อนหรืออะไรประมาณเนี้ย
อืม
คือสุดท้ายแล้วอะสิ่งที่เราทำอยู่ตอนเนี้ย
อืม
มันย้อนกลับไปได้ถึงอดีตอะ
อืม
ในขณะที่ชาตินี้คนนี้เป็นปลาใช่ไหมแต่ชาติที่แล้วเขาเป็นพ่อคุณหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อ๋อ
คือมันเลยแบบทุกๆสรรพชีวิตทั้งหลายที่เราพบเจอเนี่ย
อืม อืม
อาจจะเกี่ยวข้องทางใดทางหนึ่งกับเราในชาติใดชาติหนึ่ง
ปลาบู่ทองไหมเอื้อยอ้ายใช่ไหมหาซื้อได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ
ร้านหนังสือทั่วไปแต่ว่าน่าจะหายากแล้วล่ะนะครับเอาแนะนำก็คือว่าไป khetthai.com หรือไม่ก็ inbox มาเดี๋ยวผมส่งแผนที่นำทาง GPS ไปให้ว่าซื้อที่ไหนนะแบบลิงก์ง่ายๆเลยหรือว่าเบอร์โทรศัพท์โทรไปปุ๊บบอกมาเลยว่ามาจากนิกนี่เขาจัดการให้เลย